สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ pick a deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะ รู้สึกผิดแล้วก็สำนึกผิดบ้างไหมนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวังร้องไห้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 2 3 และ 4 นะคะ เรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่กองที่ 1 เป็นยังไงนะคะ เขาจะสำนึกผิดแล้วก็รู้สึกผิดบ้างไหมนะนะคะ Temperance นะคะ Five of Swords Strength Lovers Chariot Queen of Cups แล้วก็ Emperor นะคะ สำหรับเขาคนนั้นของคุณนะคะ มีความรู้สึกว่า เขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ กลัวที่จะเสียฟอร์มนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้จะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนผิด แต่ว่าจะไม่ค่อยยอมรับผิดนะคะ ในทุกๆครั้งนะคะที่เขาทำอะไรผิดต่อคุณนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยเขารู้นะคะว่าเขาทำอะไรผิดไป แต่ว่า เขาก็ ไม่ได้สำนึกนะคะ คือแค่รู้ตัวค่ะว่าทำผิดนะคะ แต่ว่าให้ความรู้สึกที่สำนึกไหมหรอ ไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาจะสำนึกสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ย คือค่อนข้างที่จะ นึกถึงตัวเองมากกว่านะคะ นึกถึงตัวเองเป็นหลักนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ ความผิดที่เขามีในสิ่งที่เขาทำ คือเขาจะ ทำให้ความผิดที่เขาทำอะค่ะ ทำให้กลายเป็นความผิดของตัวเรานะคะ จากที่เขาผิด สุดท้ายแล้วเขาจะต้องพูดว่าเขาไม่ผิด แล้วก็สุดท้ายแล้วคือเหมือนกับว่าเขาจะต้อง พูดเหมือนว่าเราเป็นคนผิด เป็นฝ่ายผิดมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ถามว่าสำนึกผิดไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะสำนึกผิดเท่าไหร่นะคะ คือแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ออกแนวเห็นแก่ตัวเล็กๆ หรือเล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อาจจะแบบค่อนข้างเห็นแก่ตัว มากนะคะ ถ้าในความรู้สึกของแม่หมอนะ คือ เขาคนนี้ เขาจะนึกถึงแต่ความสุขของเขามากกว่านะคะ แล้วก็ตัวคุณและเขาเองเนี่ยคือบางคนนะคะอาจจะ คบกันมาค่อนข้างที่จะยาวนาน แต่ว่ามันยังคงมองหาความชัดเจนไม่ได้เลยนะคะ คือตัวเขาเองก็ ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือแบบ เหมือนคบกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่นึกอยากจะไปก็ไปนะคะ แล้วก็นึกอยากจะมาเมื่อไหร่ก็มานะคะ ทำผิดก็เนียนๆนะคะ เข้ามา ขอโทษแบบคือ กลับเข้ามาในชีวิตเราแบบเนียนๆกลับเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะคำขอโทษสักคำก็ไม่ค่อยมีนะคะ คือมีน้อยมากๆนะคะ ที่เขาจะพูดว่าขอโทษนะ ในสิ่งที่เขาทำอะไรลงไป ในสิ่งที่เขาทำผิดไปเนี่ย เขาจะไม่พูดถึงเลยนะคะ ทุกครั้งที่ เขาทำผิด เวลาที่เขาง้อคุณ เขาจะเนียนๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็ ไม่พูดถึงเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นนะคะ ไม่พูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วตัวคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจนะคะ ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องอดทนแล้วก็ยอมในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาเองนะคะ ถามว่า คิดยังไงนะคะกับคุณ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณนะคะ ตัวคุณก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์กับเขา แต่ว่าเขาอะ ยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณในเวลานี้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะคบกับคนคนนี้เนี่ยคะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ที่ ความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาไปสู่ความชัดเจนนะคะ แล้วก็แต่มีความรู้สึกว่าคุณจะทนอยู่กับคนคนนี้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เห็นแก่ตัวนิดนึงนะคะ แล้วเราจะทนอยู่กับคนคนนี้ได้ไหมนะคะทำผิดบางครั้งอะทำผิดหลายๆครั้งทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่า ตัวคุณเองก็ไม่เคยได้รับคำขอโทษจากเขาคนนี้นะคะ คือเหมือนเขาทำเหมือนลืมๆไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็ ถ้าถามว่าเขารู้สึกผิดไหม ไม่ค่อยรู้สึกผิด แต่รู้แค่ว่าตัวเองทำผิดนะคะสำหรับคนคนนี้ของคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2กันนะคะว่าเป็นอย่างไร เขารู้สึกผิดแล้วก็สำนึกผิดบ้างไหมนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจ Three of Swords สำนึกผิดนะคะ รู้สึกผิดมากๆนะคะ แล้วเวลานี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เจ็บพอสมควรเลยนะคะ High Priestess Five of Cups นะคะ ในบางวันอาจจะแอบร้องไห้นะคะ หนีไปอยู่คนเดียว แล้วก็แอบไปร้องไห้ แอบไปเศร้าอยู่คนเดียวนะคะสำหรับเขาคนนั้นของคุณนะคะ รู้สึกผิด กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะณเวลานี้เขาอาจจะ เหมือนเขาจะสูญเสียคุณไปนะคะ คือ เหมือนเขาจะสูญเสียคุณไป แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะทำใจไม่ได้นะคะสำหรับ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ในเวลานี้นะคะ สำนึกผิดนะคะ รู้สึกผิดมากๆนะคะ ตอนนี้เศร้ามากๆ เสียใจมากๆนะคะ อยากจะ คือในใจลึกๆ คืออยากจะกลับมาหาคุณมากๆ อยากจะเอาคุณกลับมานะคะ อยากจะไป ขอร้องนะคะ ไปขอโอกาสให้คุณกลับมาอยู่ในชีวิตเขาอีกครั้งนะคะ เพราะว่าคือตัวเขาเองน่ะ ก็ค่อนข้างที่จะรักคุณนะคะ ก็ สิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนะคะ ยิ่งเขาทำผิดกับคุณมากเท่าไหร่เนี่ย ตัวเขาเองก็จะยิ่งเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดมากเท่านั้นนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเจ็บมากกว่า คุณด้วยซ้ำนะคะ เวลานี้คือคุณอาจจะเข้มแข็งแล้วก็ แข็งแกร่งมากกว่าเขานะคะ แต่ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะสำหรับเขาคนนั้นของคุณในเวลานี้ เขาอยากจะกลับมานะคะ กลับมาขอโทษ กลับมาขอโอกาสนะคะ แล้วก็อยากจะ กลับมาปรับปรุงตัวแก้ไขนะคะ แล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย ให้มันไปสู่ในทิศทางที่มันดีขึ้น ให้มันชัดเจน แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะสำหรับ เขาคนนั้นของคุณนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองไพ่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่3กัน ว่าเขารู้สึกผิดแล้วก็สำนึกผิดบ้างไหมนะคะ ไพ่กองที่3 King of Swords นะคะ ณ เวลานี้ตัวคุณและเขาเองอาจจะ มีเกณฑ์การเลิกลากันแล้วนะคะ มีการตัดความรักความสัมพันธ์กันลงไปนะคะ Tower มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ ความจริงถูกเปิดเผยนะคะ ความแตกนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ ขัดแย้งกัน แล้วก็ มีการตัดสินใจที่จะยุติความรักความสัมพันธ์ลงนะคะ Hermit ณ เวลานี้เขาก็อยู่ใน Hermit Mode นะคะ Death นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็มีความรู้สึกว่าน่าจะจบกันจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความรักอยู่ในนี้ก็ตามนะคะ ตัวเขาเองก็ยังคงรักคุณอยู่นะคะ บางคนอาจจะเป็นคู่สามีคู่ภรรยากันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่กินกันมานานนะคะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว แต่ว่า จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะต้องจบลงไป ณ เวลานี้นะคะ เขาก็รู้สึกผิดนะคะ เขาก็ยังคงนึกถึง สิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนะคะ ซึ่งเขาก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้ในเวลานี้นะคะสำหรับเขาคนนั้นของคุณณเวลานี้ได้แต่นึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาเศร้ามากไหม เขาก็ ไม่ได้เศร้าอะไรมากนะคะ แค่รู้ว่า สิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ มันไม่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่คุณทำผิดกับคุณ สิ่งที่เขาทำผิดกับคุณ เขาก็รู้ว่าเขาทำผิด แล้วก็เขาก็นึกถึงสิ่งที่เขาทำผิดอยู่กับคุณเสมอนะคะ ณ เวลานี้เขาก็ยัง นึกถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณทำให้คุณต้องเจ็บนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ที่ทำกับคุณเจ็บเอาไว้นะคะ คือเขาเป็นฝ่ายทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แล้วก็ตัวเขาเองก็เป็นฝ่ายที่จะตัดสินใจที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาทำผิดเขาก็ยอมรับผิดนะคะ เขานอกใจคุณเขาก็ยอมรับนะคะ แล้วก็ ยอมรับแล้วก็ตัดสินใจที่จะ ให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ คือไม่ได้แบบว่าจะรั้งคุณเอาไว้นะคะ ก็คือปล่อยให้คุณไป เพราะว่าเขาตัวคุณเองอาจจะไปได้ดีกว่า อาจจะได้ไปเจอคนที่ดีกว่าเขาก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ก็ รู้สึกผิดสำนึกผิด แต่ถามว่าเศร้ามากไหม ก็ไม่ได้เศร้ามากมายขนาดนั้น ตัวเขาสามารถที่จะอยู่ได้นะคะ โดยที่ ดำเนินชีวิตไปของเขา คือณเวลานี้คือตัวเขาเองก็อยู่ใน Hermit Mode นะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนเรื่องราวของตัวเองนะคะ แล้วก็ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ การทำงานนะคะ ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนคุณเขาก็อาจจะเก็บไว้ในความทรงจำประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ 4 กันนะคะ เขาคนนั้นของคุณ รู้สึกผิดแล้วก็สำนึกผิดกับคุณบ้างไหมนะคะ Three of Wands นะคะ Three of Wands ก็น่าจะรู้สึกผิดนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าณเวลานี้เหมือนเขาจะรอคอยการกลับมาเคลียร์นะคะ รอคอยที่จะทำ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะ กลับมาง้อนะคะคุณก็ได้นะคะ ส่วนณเวลานี้อาจจะยังไม่ทำอะไรนะ ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ การทำงานนะคะ Queen of Wands แล้วก็ The Empress นะคะ ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การ ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มั่นคงทางด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Knight of Pentacles Queen of Pentacles The Star นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ คือเขาคนนั้นของคุณนะคะ ก็รู้สึกผิดนะคะแล้วก็เขาก็สำนึกผิดเหมือนกันนะคะ เขาก็เศร้าเหมือนกันนะ เขาก็เสียใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะคะ อะไรก็ตามที่เขาทำผิดกับคุณเขาก็รู้ตัวว่าเขาทำผิด แล้วก็เขาก็สำนึก เพียงแต่ณเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณและเขาไม่ได้คุยกัน แยกทางกันไปนะคะ ตัวเขาเองอาจจะได้ยังไม่ได้ทำอะไรในเวลานี้นะคะ อาจจะ โฟกัสในเรื่องของการทำงานแล้วก็การหาเงินนะคะ ส่วนในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาอาจจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ ให้เวลามันเป็น ตัวเยียวยารักษา จิตใจนะคะ แล้วก็รอจังหวะ แล้วก็ รอทำให้สถานการณ์มันดีกว่านี้นะคะ เขาก็อาจจะกลับมาง้อคุณนะคะ บางคนนะคะอาจจะกลับมาง้อโดยการแบบ พาคุณไปเลี้ยง พาคุณไปทานข้าวนะคะ บางคนอาจจะมีการแบบ ให้เงินคุณใช้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะรู้ว่าคุณชอบเงินหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะมาง้อคุณด้วยการแบบว่า หยิบยื่นนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ใช่เงินก็ได้ค่ะ อาจจะมีของขวัญให้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า คุณและเขาจะ มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหมนะคะ แต่ว่าคือณเวลานี้เขาก็รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มว่า จะกลับมานะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ จริงๆเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ เขาก็สำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำนะคะ สำหรับไพ่กองที่ 4 นี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ